เอา
เอ้า
เย้ เอา แต่สะอาด เก็บบนชัว เก็บ มา ชู
จูนจูนจูนเออ
เก็บ เก็บ ชูมา ไอ้ ชู
จูนจูนจูนเออจูนเออ เดี๋ยวหาช่างมือ
ไปจอบนะเนาะ
น้ำไหลดี อาบน้ำเย็นสบายก่อนครับ สบายตัวเลยยักษ์น้อย บารมี SRITHAPTHAI อาบน้ำแล้วครับตอนนี้ ผิวดำเลี่ยมเลย ขัด ผิวดำมากเลยอ่ะ จะพร้อมเดินแล้วครับ
งานยังไม่มาเลย งานดิ
อาบน้ำแล้วครับ ผิวดำเลี่ยมเลย มันเอาจูแล้ว มาแล้วครับ หลวงพ่อเอ้ยสมสาก่อนเจ้าฝ่าเจียงหัวรอบสุเลือเนี่ยปูดมมายางมณีจันทร์กันเดียว รอบแกดเด้อสุดทิศเนี่ย
ไปเป็นกอกเลย แต่ไปจะไปบิดตำแหน่งเขาเลย เขาได้ไปกิโลได้ไหน
ควาลิตี้เนาะ
แต่มันรุนแน่ให้แต่ว่าให้จากไอ้รุนปืนโดตัดมาที
เวลา ใจบืนเนาะหกบืนซ้ำ จับเลย
อ่า
คุยกันที่เอง เวลาขี่ข้างงาน
เออเฮา
เอ้า เอ้าอีมันนี่เฮาเนี่ยฮะ
ลูกเขา
เอ้า
เอา
ไปดู
เออเฮา
เออ
ใช่
ไอ้จริงไอ้จริง ไอ้เนาะ ไอ้จริงไอ้ ทางหน้าคือทางนี้บ่
แล้วแต่เลย
ทางนี้นี่เนี่ย
เอา
ที่บนคู่นี่
เออ
พูดไว้เลย เอาที่กันมวยบ้าคนละข้างนี่ก็หลายจริง พูดว่าไปจริง
เดี๋ยวอ่อนหุดข้าง
โอ้ย
เออมาแล้วเออ อ่า
เออนะจ๊ะมือโค้ยนี่เออโค้ยเออ
เออเอฟเลียดออนจานึกร้านค้ามึงเล่า
ไรจริงเนาะ
เออ
ต้องพลังใช่
ฮะ
เออช่วงนี้นะกะดูไง เนาะว่าเราไปจอบอะไรรู้ นะโอ้มาแม่น งา งา รู้ไหมจีนางา บ่ มาบ่จะไปชุม โอ้นก่อนไปชุมวันนี้จอบหาหน่อย
เดินมา เข้าข้างในหมู่บ้านแล้วครับ
บอกคุณเนาะ บอกที่รอด
อ๋อ จอดร้านค้าก่อนเร็ว ร้านค้าหน่อยกล้วยหน่อยกล้วยหน่อย ซื้อกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อตลาดไหม
ไปตลาด
เออ บารมี อาจิป้อนนะจิสองหวีลูก
นี่
โอ้
เอา
รางวัลรางวัล
ครับ เยอะ
มีไอ้อยู่ใจเด้อ นี่ตัว บาตรานะ โอเค
อ่อนปนเลย
มาปล่อยอันนี้เนาะ
ปอนบน
ไป
อี โอ้ยไปไอ้ก่อน
เออ
เก่ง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  เออ บุญหุ่นบุญจานเอ็มอะไรบ่ โอ้มันคนหลัก เนาะ
ต้องรักไว้เรื่องแต่กล้วยครับ
บุญจาหม้อเนาะ
ไว้เรื่องแต่กล้วยฮะ
ยอดเลย
บุญนั้นบุญชุจ่าเอ็มมา บุญลักบุญจ่าหมอ
เออ เรียกจีเวตพอดีเลย <laughs> ไปแล้วยักษ์น้อย เป็นไงบ้างครับ ดีไหม
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ดีเนาะ ดีมากเลยยักษ์น้อยมา บารมี
เป็นไงบ้างสู้ๆเขาว่า
ยักษ์สบาย
สบายดีครับ
สบายดียักษ์สบายดี เหลือแค่นี้จิตต้อยครับคุณแม่
แหม
ว้า
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด ดวงตะเวนเขามีสองดวงว่ะโอ้ย ห่อนหลายโอ้ย แปลกธรรมชาติเราเสมอนี่ดวงตะเวนมีสองดวงไหม พี่น้องมึง แสบตาหลายโอ้ย
ว่าจะมันจะตูนไปโอ้ไก่เลยไก่500มันค่า500ไป
ตอนนี้เดินกลับครับ
โอ้นี่มีเลยนะ
หรือให้เป็นเองยืนว่า
พวกมึงเหนื่อยงานได้ตังค์กูไม่ได้อะไรมึงใส่ตังค์ของกูหมดเลยไป ไล่เลยให้งานไปมึงละ
ยังไม่มีทีท่า
มันนอกพี่
ล็อกเล็กเลยนะครับเจ้าบารมีนี่วันนี้ดีมากเลย
โอ้ จ้างเออ โอ้ยนะครับว่าโอ้ย
แต่ก็ไม่ชะล่าใจนะครับเพื่อความปลอดภัย
เราจะจับในเฮ้ยจีเลย จีเฮ้ย
ต้องวอนเนี่ยนาบุญละสู้แซง
ไอ้จับในเฮ้ยจีสู้ในเฮ้ยจี
ฮอลปล่อยฮอล
จีเลยเนี่ย
จะเอาอันนี้เลยตาเลย
โอ้ปะตา ไอ้ชูในเฮ้ยบุญชูในคือโคดีแล้วเนี่ย
ว่าวงตะขยับขยับกวับไหม
ครับ มองก็มองเส้นพักเลย
ดอก
ฮะ
หักแล้ว
ตาดิ
ตาอ้วยเร็วไม่ข้างเร็ว
ตานะ
หักจนเร็วไม่ข้างเนาะ
บันท้ายเต็มมากครับผม
เหลือตาวงกลม
หลังกลมเลยฮะ
เร็วไม่ข้างไอ้ก็เร็วเถอะ
เจ้าบารมี
ตัดเลย
SRITHAPTHAI
ไอ้ท่านโอ้ย ก็บิตกตาเชนเอโห
เดินใกล้ถึงบ้านนิชาดาแล้วครับตอนนี้จะขึ้นรถไปที่
กระดัดเอแต่ทำดัดเอเทียมเอ
บ้าน20 หลังต่อ นะครับผม
ตัวกันไอ้ตาเอ
ก็มองตานะโอตาอาตาบนได้ที่นะ บนไทยที่นะ
ระยะกี่เอ้ย ตอนนี้เราแอบซ้ายก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ เราจะฝึก เจ้าบารมีนะครับ ในขณะนี้ วินาทีนี้กำลังมีฝูงวัวกำลังเดินมาครับผม ซึ่ง เราก็ต้องลุ้นว่าเขาจะมีอาการหรือเปล่าครับเมื่อได้เจอฝูงวัว นะครับผม ฝูงวัวกำลังจะมานะครับตอนนี้มุ่งหน้ามาแล้ว อย่าประมาทอย่าประมาท ต้องจับดีๆสุพรรณษายังกลัวเลยนั่นเอ๊ะเอ๊ะอยู่ข้างใน วัวนี่จะผ่านทุกวันนะครับผ่านบ้านนิชาดาทุกวัน ไอ้บุญเกล็นอะไร ป้าบอกว่า ไอ้ไงกับกูได้จริงนี่ ไอ้จีจีกับกู ขนาดหัวจูขาประตูก็ค่อยเทือเซลดงบีดงบี ไอ้บุญเกล่นยวง แต่ใส่กล้วยเมื่อจริง เฮา ถอยถอยเด้อเฮ้ยเฮาเฮานิ่ง
เอา
เฮา
จามมือเอา
เฮา
เอา
เออเฮา เออ เออเฮาเฮาเฮา เฮา เออเถือจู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 เนี่ยวิเถือจูเออ เออเออเออ เออ เออ เดี๋ยวไอ้เจียงทำไมไอ้ทึนคุยเออเออ ตัวจุดทำไม เออเฮา เฮา
เออเฮาเออ
เออ
นั่นน่ะว่ากูเฮา ว่ากูเลยเนี่ยไอ้นี่เช่า
อดีตวงมาเนาะอาเจียง
เออ นั่นแหละประตูเลยที่ว่ากูนี่เนาะ
เออเฮา อ้าวเบเจียงกันนานี่นี่ โพจิโตดุงให้ โอ้รุ่นมากครับผม ถือว่าจะถอยหลังนะครับ ถ้ามาคนเดียวนี่ไม่อยู่แน่นอน
ไป
<laughs> ผ่านไปหนึ่งสเต็ปแล้ว
แต่กูรถมือคนเที่ยง จะตัดละแล้ว ไอ้
เออ เออเออ ผ่านด่านครูแล้วก็
โบ มันอยู่ไหมไม่ นั่น
เออ
อันนี้ว่าครูนี่เนาะ
อยู่ตรง
นั่นเธอเนาะ นั่นเธอนี่เนาะ
หน้าโรงพยาบาล
ถ้าเธอข้างหน้าไอ้ว่าดีได้นี่เนาะ
เออ
ไอ้นี่เลยเนาะอีกเนาะ ไอ้นี่ที่ว่าครูนี่
ไปแล้วครับ เจ้า BARAMI SRITHAPTHAI ผ่านด่านแรกไปแล้ววัว มันมาเด้อ ชายเล็ก ตลอดปลอดภัยองค์พ่อคุ้มครองพระครูประกรรม ปกปักรักษาปกป้องคุ้มภัย สาธุสาธุสาธุ อ้าวเป็นไงบ้างครับคอแข็งไหม
ไม่แข็ง
เราจะขึ้นรถกลับบ้านเลยเนาะ
ครับ
มาเลยครับ ถ้าคอแข็งต้องเหล้าขาว <laughs> อันนี้คออ่อนอยู่ คออ่อนต้องสปาย เดี๋ยวไปไหว้องค์พ่อก่อนไหว้องค์พ่อก่อน ไหว้องค์พ่อก่อนก่อนขึ้นรถ เดี๋ยวยักษ์น้อยมาไหว้องค์พ่อก่อนครับ องค์พ่อครับ ลูกกลับไปซุ้มก่อน
ครับ สวัสดีครับ
ครับ บุญ
ครับ ขอกลับบ้านเด้อ ขอขึ้นรถ
องค์พ่อ ให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังเด้อ หมานๆ ขึ้นรถกลับบ้านก่อนครับ ไปเลย ตั้งลำโยง ตั้งลำ ค่อยๆ ซอ อย่าถอยเลย เก่ง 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 เอา ซัดเลย ล็อกเลย ไวๆ เอา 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 จะตวงแล้ว หนึ่งแล้ว เอา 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 สไลด์เพีย สไลด์เพีย เอา เอา เอา
จำ จำ
เอา
ห้าว ห้าว บร ห้าว เก่งมากนะครับ เนี่ย โอ้ โห ขึ้นรถง่ายมากเลยครับ เดินขึ้นเลยเองเลยนะ รูปหล่อ จะได้ อ้าว อ้าว รูปหล่อ เอ้ย ไอ้นั่นไงเอ้ย กลองไอ้
ไหม แล้วป้องใส่ไอ้เนาะ
โอ้เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากได้วันเดียวขนาดนี้แปลว่าดีแล้ว
โอ้มันนิ่งมากเลยครับ
90% แล้ว เหลือ 10%
เออนุ้ย
10% ไปอยู่ไหนครับ
มันยังยุยะยะอยู่ <laughs> ใจยังยุยะยะอยู่
เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่สุพรรษาต้นอ้อพ่อใหญ่
มาทั้งวันแล้วเนาะ
นู่นนะครับ
มาทั้งวันเลย
ก็
ลามาคุยน้องฮะไอ้ลา
ต่อไปไปการสถานระวังระวังเนิมรถก่อน
เอานี่
ถ้ากล้วยปุ่มดวงหาแหนบก็ละไอ้อาศัย
เอา
ก็จะเดินทางกลับนะครับ
โอ้เลยโอ้ทำไมโอ้แปะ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 โอ้ย
โอ้ ตวง อีโอไปตวงห้อง
เอา เอา
เออฮะ
เออดีจูกินงอนนี่
นี่ครับ พ่อใหญ่ สุพรรษา นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นด้วยใหม่ กลับไปบ้านไปหาพี่งามพี่มงคลก่อน เนี่ย
เอาที่เราด้วยนะ
เอา
ไอ้นี่ไหนไปแม่หูด้วย ไปชุดอะกูเลยน้อง
อย่าเพิ่งเอาเลย
ชุดเลย กูอยู่ข้างล่าง
ไปแล้ว
หน้าโรงพยาบาล
ก็
มันไม่ไหล
แต่มันเสียวอยู่
อยากน้อยนะครับกับการ
ไอ้มันที่ไหน
ซ้อมวันแรกนะครับ ซ้อมออกเดินขึ้นรถนะครับ ก่อนที่จะ เก่งครับไปออกงานกับ พี่พายงาม พี่ศรีมงคลนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ เจ้าบารมี ศรีทับไทยนะครับ กับ วางลุงจันปุ๊บนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้เก่งๆแล้วก็ทีมงานเรานะครับ ก็ เป็นกำลังใจ ให้เจ้ายักษ์ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ ก็ต้องขอตัวกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ นะ <laughs> คนป่า